สูตรไหนเอ้ยสวนสวนไหนเนี่ยอาจารย์
เนี่ยส่วนสามครับ
สวนสามบ้านฟ้าไหมไม่ฟ้า
ขออาจารย์ชา ไม่ฟ้าอันนี้ต้นต้นยี่ห้าปี
แปลงต้นอายุเยอะแล้วกัน
ใช่ทำ
ยี่สิบห้าปี
ทำสารมาตลอดเลย
อืมไม่เคยพักเขาเลย
ไม่เคยพักเลย
เอาไม่เว้น
เอาไม่เว้นแต่ไม่ได้ลูก เอาแต่ไม่ได้ลูก
แต่แต่ดอกกันออกเยอะแต่ว่าไม่ติดเหมือนกันเหมือนกัน
ดอกก็ไม่ออก เหมือนกัน
อืม
อ๋อหมายถึงว่าที่ผ่านมาในแต่ละปีเนี่ยดอกก็ออกน้อย
น้อย
เห็นบอกมีบางต้นไม่เคยออก
ไม่เคยออกก็มาออกปีนี้
เหรอ
ใช่
แล้วมันออกแล้วเนี่ยมันติดไหม
ติดนู่นนต้นนู้นติดเต็มเลย
เดี๋ยวค่อยวนไปดูนะ เอฟ ซี
ใช่
แต่ว่าคือแปลงเนี่ยมันเท่าไหร่กี่ต้น
ประมาณร้อยร้อยต้น
ร้อยต้นถ้าเราบอกว่าต้นปกติสภาพดีไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร
อืม
ติด
ติดร้อยต้นเลย
ติดหมดไหม
หมด
ร้อยเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีพลาด
ไม่มีพลาดเลย
แล้วติดเยอะไหม
เยอะ
อืม ไอ้ป่วยๆนี้เราก็เอาเหรอโอ้
เอา
เอฟ ซี
เอาหมดแหละ
ใบหลงเหลืองเหลืองนี่ยังเงา ไม่ให้ฟื้นต้นเลยนะ
นายฟื้นเดี๋ยวเรามาปรับเอาเอาปรับ
เอา เอาทันที
ปรับดินเอา
ขอให้ออกดอกเอาหมด
เอาหมด
โอ้โห เอฟ ซี เนี่ยเดี๋ยวไปหาดูต้นสวยๆบ้างโอ้โหนี่อย่างนี้เอานะ เอฟ ซี
นี่ขนาดต้นนี้เนี่ยดู
ดูข้างบนดิ
ดูเดี๋ยวนี่นี่ต้นนี้ไม่เคยติดนี่
ต้นนี้คือไม่เคยติด
ใช่
เพราะมันอายุน้อยไหม
อายุน้อยเพิ่งทำ
แล้วก็เอาเหรอ
เอานี่เนี่ย
เอาให้ดูต้นนี้ประมาณนี้
เออ
เอฟ ซี
นี่
กับมือ
นั่นเนี่ย เราทาออกซินด้วยนะเห็นไหมรอยทาออกซิน
นี่ก็เอานะ นี่มีป้ายออกซินด้วย แสดงว่าฝนแรง
ฝนแรง
แรงทุกแปลงไหม
ทุกแปลง
โอ้
ถวายนครน่ะ
ถวายนครนะ
สุดยอด
สุดยอดเหลา
ฝ่าฝนแล้ว
อ๋อใครทำถวายนครได้สุดยอดเลย
เนาะ
ทำได้แต่มันลูกเป็นแบบนี้ไหมอ่ะอีกเรื่องใช่
ทรงมันจะได้ไหม
นี่ทรงแบบนี้ไหม อันนี้ทรงสวย
แต่กิ่งล่างไม่ค่อยมีนะอาจารย์นะ
ไม่ค่อยมีพอดีผมเอาสเตนตัดหมดแล้ว <laughs> ไปอยู่ยอดนึงนะ
กล้อง ต้องเดือดร้อนกล้องแหงนอย่างเดียว
สุดยอดนู่นนู่นสุดยอดเลย
สุดยอดทางพร้าวเลย
มีทุกกิ่งเลยกิ่งละสามสี่ห้าลูก
เอาให้กล้องก็ซุปเปอร์ซูมขึ้นไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สี่สิบลูก
อืม
ห้าสิบลูกหกสิบลูก
โอ้ โอ้ เลิกเลิก
นะ
เอฟ ซี โอ้โหต้นนั้นเรียงไปเลยน่ะเรียงไปเลยกล้องเห็นไหม
นะ อ่า เป็นที่กิ่งเลย
ซูมไปเห็นไหมกล้องเราน่ะ
ลำกิ่ง เห็นไหม
หมุนเข้าไปปรับแสงหน่อยเห็นไหม
เนี่ย
และโอ้ข้างบนเยอะนะ
ใช่
แต่มองยากตอนเนี้ย
มองยาก
เพราะมันมันมองเราแงนไปแล้วมันมืดอ่ะ
มันลูกไม่ใหญ่
อยู่เป็นฝูงเลย
ลูกยังไม่โตนี่ตัดเดือนธันวานี่ธันวามกรานี่
อืม ถ้าเรามองเนี่ยลูกที่ยังอยู่เป็นร้อยนะ
ใช่
เราจะแต่งไหมหรือให้มันหล่นเองหรือไงอาจารย์
ขึ้นแต่งครับ
ต้องขึ้นแต่งนะ
ใช่ แต่งมาแต่ว่าทรงต้องดูการใส่ปุ๋ยด้วยแปลงนี้ก็เหมือนกันกับแปลงแปลงสองเมื่อกี้
อ่ะให้กล้องฉายลงดินหน่อยก็ปัญหาของคนงานเหมือนกันเลย
อืม ใช่
คือใส่
คือใส่
ใส่ปุ๋ยมาครั้ง
ที่รากรากรากเขาเรียกรากอะไรนะรากไอ้หายใจ
เออไม่ตรงเนี้ย
ไม่ รากอาหารไม่ใส่
ตรงนี้ตรงนี้ต้องเพราะว่าต้นใหญ่มากนะ
ใช่ต้องออกข้างนอก
กล้องต้องมางี้เลยนะใส่ปุ๋ยตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้นี่ไม่ค่อยได้กินนะ
ใช่ต้องมาตรงนี้
เนี่ยเขาเรียกหวานแทบชนต้นเนี่ย
อืม
เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำไมลูกไม่ขยับเลย
ใช่
ลูกนิ่งกิ๊บเลย
นิ่งคิดแล้ว
แล้วน้ำก็อยู่นี่นะ
ใช่
น้ำก็ตีวนอย่างนี้ไม่ออกมาตรงนี้เลยสิ
อืม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
นิ่งกิ๊บ
ทุกส่วนต้องไปดูคนงานว่า
ใช่
ถึงจังหวะตรงนี้ต้องเปลี่ยนการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้ว
อืม
ปริมาณปุ๋ยปริมาณน้ำก็ต้องปรับเพิ่มตามที่เราเอาลูกกันไว้เนี่ย
ใช่
นี่ไว้เป็นร้อยใส่เยอะนะปุ๋ยนี่ต้นใหญ่ สองโลสองโลครึ่งสามโลไป
กว่าสามโลเนอะ
ต้องดูให้เหมาะสม
ร้อยร้อยต้น สามโล
อืม
สามร้อยโล
นี่แหงนไปยัง
สามร้อยโลสิบกระสอบสองร้อยห้าสิบ
เหนื่อยเลยนะ
ประมาณสิบสองกระสอบ
เอาหมอนมานอนได้ไหม
อืม
นอนดู
นอนดู
เดี๋ยว เวลามันใส่จะมาดู
ต้องมาแอบดูทีเนี่ย
อืมให้คนงานใส่ตรงกลางอย่างเดียว อ่ะแล้วก็อัดน้ำ
ไม่เป็นไร เรามีโรงงานปุ๋ยของตัวเอง
อืม
หวานแล้วหวานอีกไป
หวานแล้วหวานอีก สี่สี่แปลงสี่สิบคูณสอง แปดสิบกระสอบสองตันพอดี
เอฟ ซี สำรวจมาแล้วประมาณร้อยต้นนะ เป็นไงพี่ทิพย์แปลงนี้
ไม่เห็นลูกเลยเพราะมันสูง
โอ้
เป็นไงอาจารย์ชาต้นที่ว่าไม่เคยได้ลูกกับเขาเลย
ไม่เคยได้ลูก
ปีนี้เกิดอะไรขึ้น
ปีนี้ นับดูดิ
อืม
อ่ะกล้องเราปีนต้นไม้ขึ้นไปถ่ายหน่อยโอ้โหลูกเต็มเลย
เต็มอ่ะ
สองสามร้อย ไม่แต่งใช่ไหม
แต่ง
แต่งนะ
ขึ้นแต่งเดี๋ยวขึ้นแต่งให้เด็กขึ้นแต่ง
มันนิดเดียวนี่ เอฟ ซี
อืม
แต่งแบบว่าเสียดายอ่ะออกนิดเดียวอ่ะ
ออกนิดเดียว เนี่ย
นิดเดียวอ่ะ ดูเป็นร้อย ร้อยกว่า
พูดไม่ถูกเลย
พูดไม่ถูก
เยอะมาก
เหตุผลที่ว่ามันไม่เคยติดลูก
น่าจะเป็น
พอจะนึกออกไหม
น่าจะเป็นที่ยา
ยาเหรอ
เนี่ยตอนแรกที่ว่า ผึ้งต่อยไง
อ๋อ เพิ่งมาอาละวาด
ตอนนั้นจะให้ออกดอก
ฉีดผึ้งไง
อืม
ฉีดผึ้ง
ออกยัน ปลายยอด
อืมฉีดผึ้งเข้าไปออกดอกเลย
ที่อาจารย์ว่าออกดอกจนคนงานร้องขอชีวิต
ใช่แต่เขาแต่งไม่ทัน ไอ้นี่ก็แต่งลูกไม่ทัน
อ๋อ
แต่โยงมาแล้ว
ตอนนี้สรุปว่าทั้งแปลงเนี่ย ร้อยต้นเนี่ยติดทุกต้นนะ
ติดทุกต้น
เอฟ ซี แต่ตอนนี้เราเดินจนแบบคออย่างนี้เลยนะ
คออย่างนี้นะ
คออยู่เงี้ยสูงเกิน
เฉลี่ยห้าสิบลูกได้
เดี๋ยวเรา insert
เฉลี่ยน้อย
ดูภาพ insert แล้วกัน
น้อยน้อย น้อยน้อยๆก่อนห้า
เกิน
จะห้าสิบลูกเดี๋ยวก็ลูกคนนี้
สิบลูก
เกินอยู่แล้ว
แต่ละต้นนี้ต้องมีร้อยอย่างง่ายๆแปดสิบถึงร้อยนะ
อืม
อ่ะ เอฟ ซี สรุปสามแปลงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คือเปอร์เปอร์เซ็นต์การติดหรืออะไรเงี้ยมันยังปกติ
ปกติ
เกิน เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เกิน
ยังยังเขาเรียกว่ายังมีลูกให้อยู่
ใช่ถือว่าสวยด้วยนะ
อ่าถือว่าสวยยิ่งเฉพาะแปลงนี้
ใช่
เพราะแปลงนี้มันยังเป็นลูกแค่ไข่ห่าน
อ่า
หลักๆเนี่ยภาพรวมคือไข่ห่านจะมีหลุดไปเอ่อป๋องนมบ้าง ลูกไอ้ไข่ไก่บ้างแต่ว่าหลักๆเนี่ยไข่ห่าน
เรามีไอไนมิกมา
เออแล้วก็ตัวฉีดขยายลูกมาทัน
มาทันพอดีเลย
มาทันแต่แปลงที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งฉีดขยายลูกยังไม่มา
ไม่มา
กับสองเราเดินปุ๋ยริม
ริมในไป
ริมในเกินไปไม่ออกมาเดินปุ๋ยปลายใบ
ไม่ข้างนอก
ใช่
แล้วยังไม่อัดน้ำ
น้ำไม่ถึง น้ำไม่ถึงด้วยข้างนอกเนี่ย
นะทำให้สองแปลงที่เราสำรวจมาเมื่อกี้เนี่ยมันมี ตูด
ใช่
ที่มียุบมีบิดบ้าง
ใช่ลูกไม่โต
เอฟซี อ่าลูกมันไม่โตลูกมันชะงักแล้วกัน
กลมแต่ไม่โต
อ่ามันมันชะงัก
ได้อาหารไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่อง
มันไม่ต่อเนื่องมันชะงักเพราะว่าอันนี้เป็นที่การใส่ปุ๋ย
อืม
ไม่ถูกกับตรงที่รากมันจะเอาไปใช้งาน
อืม ใช่
อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ แต่ว่าแปลงเรายังไม่หมดนี่
ยังอีกแปลง
มันมีลูกไหมแปลงนั้น
อุ้ยเป็น อุ้ยอุ้ย
เพื่อนเครียดแล้วนี่เพื่อนเครียดนะ เพื่อนเป็นตอร์ปิโดกันหมดแล้ว
สุดยอด
เสือทางพร้าวนะ
แล้วอีกแปลง
เหลืออีกแปลง
นี่
เอฟซี
นี่แปลง
อ่ะเดี๋ยวไปดูที่แปลงสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไร
นะ
เดี๋ยวบาย
บ๊ายบาย
แปลงสี่แปลงสี่
โอเค โอเคโขงกันไปดูเคโขงกัน
นะคุณนกมีเคเยอะไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ